งานนี้หวีดไม่หยุดจริงๆค่ะ ตัวอย่างมาแล้วสำหรับเพลง Shutdown นะคะ ดนตรีโคตรเท่ทุกคนลายดนตรีคือไวโอลินคือปี๊ดมาเลย เป็นแนวเพลงแบบว่าคลาสสิกผสมผสานด้วยนะคะ คือมันอย่างเก๋เลยอะ แล้วก็เรียกได้ว่ามันเป็นความลงตัวของดนตรี ทั้งสมัยเก่าสมัยใหม่อะไรที่แบบ ไม่รู้จะบอกยังไงอะลองไปฟังกันดูแต่ติดหูแน่นะคะ ซึ่งตอนแรกแอดก็แบบเฮ้ยเพลงนี้มีพระเอก เอ็ม วี หรอนะคะ ซึ่งเห็นแค่ดวงตาแบบนี้ แต่ inner แรงมาก ดูไปดูมา เอ้า นี่มัน lisa นี่นานะคะ ไม่ใช่ เอ่มเขาเรียกว่ายังไงอะ girl group แล้ว กลายเป็นบอยแบนด์ไปแล้วหรือเปล่าคะ นะ lalisa โคตรหล่อค่ะทุกคน ซึ่งหมวกเซลีนนี่คือเด่นเป็นตระหง่านมาก เหมือนน้องอยู่ท่ามกลางหิมะเลยเนาะ แล้วก็แบบว่าพร้อมรบพร้อมฟาดมาก แล้วช่วงจังหวะดนตรีที่ปึ้งนะ เหมือนเสียงยิงปืน lisa ก็ทำได้แบบเป๊ะมาก เลยจะบอกว่าเท่ไม่ไหวค่ะ ตอนนี้แม่แม่หวีดลูกมากนะ ไม่เคยทำให้แบบหยุดเซอร์ไพรส์ได้เลยจริงๆอะ นึกว่าหลุดออกมาจากโลกของเกมเลยทีเดียวนะคะ อย่างเท่อย่างหล่อเลยค่ะ แล้วดูเสื้อผ้าที่เขาจัดให้สิคะ ซึ่งแอดบอกเลยนะ เอาจริงๆเนี่ย มันมีผู้หญิงแค่ไม่กี่คนน่ะ ไม่รู้มีด้วยหรือเปล่านะ ที่จะสามารถแต่งตัวอะไรที่มันแบบ เหมือนผู้ชายใส่อะ แล้วแม่งอย่างหล่อนะ แต่แค่ดวงตาเนี่ยก็คือเซ็กซี่เอาการมากๆเลย ขนาดปิดมิดนะแต่ก็อยากให้ทุกคนรอลุ้นก่อน ไอ้ที่เห็นมิดมิดเนี่ย เราไม่รู้ว่าเต็มตัวเนี่ย ข้างล่างอาจจะ mini skirt ให้พวกเราใจสั่นอีกหรือเปล่านะคะ แต่แอดบอกเลยว่าโคตรโดนค่ะ สมแล้วที่ชื่อเพลง Shutdown นะคะ ซึ่งบรรยากาศต่างๆใน teaser นะคะ บอกเลยว่าก็จะมีเป็นแบบ backdrop เบื้องหลังต่างๆเนี่ย เป็นชื่อเพลงนะคะของ blackpink ที่ผ่านมาด้วย เรียกว่ารวมความปังของพวกเธอเอาไว้เลยทีเดียวนะคะ ในเพลงนี้นะคะ เป็นความปังของสาวๆจริงๆค่ะ ที่จะมาฉีกนะคะ ทุกหน้าค่ะ ไม่ว่าจะวงไหนดาหน้าเข้ามาเลยนะคะ ให้รู้ว่า queen มาแล้วค่ะ แอดพูดเลยว่าตอน pinkvenom เนี่ย แอดยังไม่ตื่นเต้นเท่า Shutdown เลยนะ เพราะมันเป็นอะไรที่แบบว่า teaser ที่แบบ เฮ้ย น่าค้นหาน่ะ แล้วมันก็ตัดต่อออกมาได้เท่มาก จะเห็นจังหวงจังหวะนะคะ ที่ยายหนูเกี๊ยวของเราหันฟุบอะไรอย่างนี้นะ เออ แล้วทุกคนมาแบบเท่แบบมีสไตล์มาก ไม่เว้นแม้แต่พี่ซูนะคะ ซึ่งระดับนางเอกเนี่ย ขนาดมาในลุคเพลงนี้ยังดูแอบมีกลิ่นอายความเท่เลยทีเดียวนะคะ แต่อย่างที่บอกวงนี้ผู้หญิงสามผู้ชายหนึ่งไปแล้วนะคะ คืออะไรจะหล่อขนาดนั้น แอดว่าไม่มีอ่ะนะนี่คือเสน่ห์ที่ทำให้หลายคนนะหลง lisa แบบหัวปักหัวปั๊มเลย ซึ่งความเท่นี้นะคะนอกจากจะทำสาวๆใจสั่นแล้วเนี่ยแอดเคยคุยกับแฟนเพจด้วยก็บอกว่าแม้แต่ผู้ชายยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ย lisa เท่อ่ะอันนี้งั้นขอถามยืนยันอีกทีนะคะแฟนเพจของเราที่เป็นลูกผู้ชายแมนๆเลยบอกแอดทีว่าแบบเห็นแล้วยังผู้ชายด้วยกันยังรู้สึกเออไม่ใช่ผู้ชายด้วยกันสิผู้ชายยังรู้สึกเลยหรือเปล่าว่า lisa เป็นผู้หญิงที่แต่งตัวแล้วเท่มากนะคะอืมเนี่ยถึงถูกจับจิ้นกับคนนู้นคนนี้ตลอดนะเพราะว่าเป็นคนที่สไตล์โดดเด่นและไม่เหมือนใครจริงๆค่ะนี่แหละความหวีดความแรงนะคะของวันศุกร์นี้อย่าได้ลิอาจไปไหนเลยนะคะอยู่หน้าจอกันให้ดีๆเลยแล้วก็เรามา ดูวิวเพิ่มวิวไปพร้อมๆกันนะคะกับ Shutdown นะคะโคตรเท่บอกได้คำเดียวว่าโคตรเท่ค่ะอ่ะใครหลับไปก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะดูคอนเทนต์กันย้อนหลังได้นะคะซึ่งแอดเห็นแล้วก็หวีดไม่ไหวนะจริงๆก็อยากจะ วิเคราะห์วิจารณ์เนื้อหามากกว่านี้นะคะแต่พอเห็นความเท่แล้วมันก็กลายเป็นหวีดแรงอย่างนี้ละค่ะซึ่งหมวกเซลีนเท่มากมันยังไงมันอะไรต้องซื้อหรือเปล่าใส่ไปไหนอุณหภูมิ สี่ห้าสิบ ก็จะใส่พูดเลยนะคะเพื่อนน้องอ่ะวันนี้แอดไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ